เรื่องมันมีอยู่ว่าแบบตอนนั้นอะเพื่อนผมมันตั้งดีๆเลยเสียงอาจจะเบาๆหน่อยนะเพราะว่ามันดึกแล้ว ก็ประมาณห้าทุ่มสี่สิบสี่แล้วตอนนี้ <laughs> ผมเล่นเล่นตอนไหนไม่เล่นมาเล่นตอนห้าทุ่ม คือเรื่องมันมีอยู่ว่าตอนนั้นเพื่อนผมมันเปลี่ยนใน Discord อะคือตอนผมเล่นกับเพื่อนอะอันเนี้ยเซิร์ฟเนี้ยผมเล่นกับเพื่อนหลายคนค่อนข้างจะหลายคนอยู่ แล้วมันมีเพื่อนคนหนึ่งแม็กนั่นแหละมา edit <laughs> มัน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 ตั้งในดิสเลยทุกคนมันจะเป็นข้อความไว้ข้างๆอ่ะแต่ตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นรูปมือนิ้วเอ่อยกนิ้วโป้งละแต่ก่อนหน้าเนี้ยมันตั้งเป็นไอ้นี้เว้ยมันเขียนว่า อย่าปล่อย อย่าปล่อยไอพีมาคนเดียวเดี๋ยวบ้านกลายเป็นเพชร <laughs> ไอเราก็เลยแบบอ่ามันตั้งแบบนี้คือตอนแรกก็ยังไม่รีบไหมก็คิดว่ามันไม่เปลี่ยนเรื่องนี้หรอก พอไปดูปุ๊บเอามาเปลี่ยนเป็นนิ้วโป้ง <laughs> ไม่รู้เพื่อนผมมันมีใครแคปทันหรือเปล่าไม่น่ามีใครแคปหรอกก็สิ ให้ดูสภาพบ้าน creeper ระเบิด นี่สภาพบ้านโอเคแบบ ที่มันเป็นบล็อกบล็อกบล็อกพื้นคงไม่เปลี่ยน แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่เซิร์ฟต่างทุกคนผมก๊อปปี้มาเป็นอันนี้ผมแบบส่วนใหญ่ผมแบบ เล่นเสร็จผมผมจะก๊อปปี้กลัวมันโดนหรืออะไร <laughs> กลัวมีอะไรผิดพลาดผมก็จะปรับอันนี้ไว้ เอ้ยไม่ใช่ปรับเลยก็จะก๊อปปี้ไว้ ก็ผมก็คงไม่เอาบ้านเพชรในในเกมจริงหรอกนะ ในในเซิร์ฟจริงหรอกเพราะว่า ไม่สวยมันไม่สวยมันดูเท่ดีมันไม่สวย ตอนนี้นะเอ้ยไม่เอานี่มันมังกรเพื่อนผม ใครดี อ๋อมังกรผมจริงเจ้าหูมังกรผมเอาไปจ่ออยู่นู่นเลยนี่นะ แย่ละเอาไงดี ไปไปขอยืมหน่อยนะมังกรเดี๋ยว อุ้ยใกล้ตายแล้วทำไมมันใกล้ตายอ่ะ เดี๋ยวค่อยให้อาหารเลย เดี๋ยวเราจะไปไกลๆบ้านหน่อยเพราะว่าแถวบ้านเพชรน่าจะหมดแล้ว ไม่หมดหรอกแต่ขี้เกียจหาไปหาที่อื่นน่าจะเร็วกว่า ตรงไหนดีนะ ไม่ต้องไกลบ้านมากหรอก เฮ้ยนี่ไงเดี๋ยวละเดี๋ยววิ่ง อุ้ยมีเงาด้วยเท่ เจาะมังกรไว้ข้างบนนั้นเลย นอนนะ ไม่มีใครมาตีมังกรเราเดี๋ยวเรากินอาหารกันเราจะเอาอาหาร ไม่เป็นไร นี่ อาหารมอนกินทีเดียวอิ่มเลย โอ้ย เดี๋ยวเราจะ โรยตัวลงไปโดยใช้น้ำน้ำยังใส่เดี๋ยวมีเดี๋ยววิยังไม่ได้ครับเวลเวลหมดไปกับการซ่อมธนูอุ้ยเล่นกันเล่นไป เวลไม่หมดเพราะอะไรเลย enchant อะ enchant หมดนิดนึงแต่ส่วนใหญ่หมดเพราะเออซ่อมธนูเนี่ย โดยเฉพาะธนู enchant อุ้ยเจอเพชรแล้วอะไรเนี่ยทำไมเจอได้ <laughs> อ่ะโอเคมันไม่มีตัวอะไรตามมา อ๋อโอเค เดี๋ยวที่ขุดเราเอามานี่เรา fortune สาม ที่ขุดตึงขนาดนี้เลย เดี๋ยวขุดไปก่อนอุ้ยเกือบเกือบโดนเราอ่ะ อุ้ยเพชรอีกแล้วอุ้ยทำไมทำไมถ้ำถ้ำนี้เพชรเยอะมาก เยอะไหม อุ้ยเยอะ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 เลยเยอะ อุ้ยเพชรอย่างเยอะ ทำอะไรกันนี่ อะไรกันนี่อุ้ยมี lapis ด้วยเอาเอา lapis ไป อุ้ย creeper ไปไปไกล อุ้ยเพชรอีกแล้ว อย่างตึงอย่างตึง โคตรเบอร์สองก้อนดีกว่าไม่มี มีไหมบนฟ้าเอานี้ก่อนแล้วกัน ก้อนเดียวไม่ดี อุ้ยอย่างเยอะเยอะเยอะอู้เยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะเลยเยอะเลย เยอะจัดเยอะจัด เพชร เฮ้ยเฮ้ย คนเยอะเกิน เดินมั่วเจอจริงทุกคนอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยทุกคน เพชร เอ้ยหาง่ายเหมือนจัดฉากอะไรวะนี่ เพชรอีกแล้วตรงนู้นน่ะ อุ้ยเพชร อะไรเนี่ย โอ้ โอ้ กี่ก้อนแล้วนะชุดหนึ่งชุดปูปลา มันอะไรมันเวอร์มันมันมันเวอร์เกิน มีอีกไหม ไปต่อไปต่อ เพชรอีก เฮ้ โหอย่างเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เยอะนะ อุ้ย ยังมีอีกหมดละ ได้มาชุดเดี๋ยวไปเก็บของเดี๋ยวเตรียมน่าจะยังไม่พอทุกคนเพชรแค่นี้ไม่พอหรอกถ้าจะเปลี่ยนคฤหาสน์เป็นเพชรใช้คำว่าบ้านไม่ได้ละมันมันใหญ่เกินคฤหาสน์ อะไรไม่รู้อย่างเยอะ ไปกลับไปเลย มังกร โอ้ยเลือดซ้ำหัวใจเลย คือถ้าเราไม่ได้ให้แบบหิวเลือดมังกรนานๆมันจะมันจะกลายเป็นเลือดแบบนานถาวรเลือดที่เหลือถาวร ไม่เป็นไรมังกรแล้วกลับทางไหนเนี่ยโอ้โห เคเดอร์ <laughs> ฮัลโหล ตามแม่น้ำไปจำได้ ฮัลโหลเคเดอร์ <laughs> โอ้ หาไม่เจอหมอกหมอกหมอก แง่ขึ้นไปบนฟ้าเห็นแล้วอู้อู้ เห็นเอ้ยแง่ขึ้นไปก็ได้ไปเตรียมของมาแล้วนะก็นี่ได้มาประมาณสี่ชุดอันนี้รวมเพชรที่อยู่ในบ้านเลยนะนี่สี่ชุดสามชุดกับอีกนิดหน่อยยังมีเพชรตรงนี้อีกที่ไปขุดมาเมื่อกี้อันนี้เพชรเอาบล็อกในบ้านมา เอาเพชรในบ้านมาครับเดี๋ยวเราจะไปค้าบล็อกนี้ทำไมไม่ค้าอะไร นั่นสิไปไปค้ากัน อันนี้เราลงเราเราลงทุนเพชรในบ้านหมดเลยนะ เอาจริงๆไป อย่าไปบอกนะครับผมไปขโมยเพชรเพื่อนด้วย <laughs> ไม่เป็นไรอันนี้ไม่ใช่เซิร์ฟละ อ่า อ่าเอามา วันนี้อาจจะยังเปลี่ยนไม่หมดนะเดี๋ยวลง เดี๋ยวต้องทำพรุ่งนี้นะเพราะว่าดึกมากแล้วเดี๋ยว เที่ยงคืนละ เอาเราแค่ภายนอกพอแล้วกันเพชรเพชรมันใช้เยอะเกินทุกคน บ้านเล็กๆว่าไปอย่างนี้เป็นคฤหาสน์นะหรู <laughs> เอาที่ไหนไปสร้างไว้ที่ไหนไปหาไว้ แบบยังไม่ใช่หินแข็งมันจะไม่เป็นแสง ประมาณนี้ทุกคน ตรงนี้ พวกเสาตรงนี้น่าจะไม่ต้องเปลี่ยนเออเอ้ยเดี๋ยวพอมันไม่ได้เปลี่ยนเป็นเพชรหมดก็สวยอยู่ โอ้ย โอเคทุกคนกลับมาแล้วนะ นี่ ห้าชุด ดึกมากแล้วผมเกิน ผมเดี๋ยว เดี๋ยวปูครั้งนี้เสร็จเนี่ยน่าจะต้องไปแล้วทุกคน เยอะโคตรเหนื่อยผ่านไปกี่วันไม่รู้ในเกม อ่าแล้วก็ส่วนใหญ่เพชรเนี่ยหาเหมืองมาได้ประมาณ ชุดนิดๆเองทุกคนผมก็เลยมาเปลี่ยนความคิดเป็นหา lucky block แทนทุกคน ผมจะมี mod เป็น lucky block อยู่มันอยู่ไหนนะ ตัวอย่างนะยกตัวอย่างอยู่ มันจะเป็นเอาง่ายคือมันเป็น lucky ที เอ็น ที ทุกคนมันจะมีสุ่มของเรื่องต่างๆซึ่งมีฝนเพชรมันมีโอกาส drop ฝนเพชร เนี่ยหาก็ใช้ Ultra ที เอ็น ที เป็นส่วนผสมอ๋ออยู่ฝั่งนี้โทษนี่ lucky ที เอ็น ที นี่ทุกคน เนี่ยเจตติ้งก็ได้แล้วก็ Ultra ที เอ็น ที ซึ่ง Ultra ที เอ็น ที ก็ เอา ที เอ็น ที ปกติผสมกับ gunpowder ไม่ใช่มัน Ultra gunpowder อะไรสักอย่าง อันสองน่าจะได้อยู่ ขุดทีเดียวเลยขุดทีเดียวแล้วค่อยปูอยู่ โอ้ย นี่นะ ฮะ คือผมงง mod หนึ่งไว้ทุกคนไอ้ mod ที่มันเวลาเราย่อแล้วเราตัดไม้อะมันจะหายทั้งต้นแบบนั้นอ่ะมันก็เลยเหลือแต่ใบไม้นะ ประหยัดเวลา มันได้แค่ต้นไม้ทุกคน ส่วนบล็อกพวกนี้ก็เอาไว้ ก็เอาไว้เจอกันพรุ่งนี้นะทุกคน เราไม่ต้องบอกลาเพราะว่ามันก็รวมอยู่ในคลิปเดียวกันไป ผมขอไปนอนก่อนนะไปเจอกันพรุ่งนี้ทุกคน อ่าทุกคนกลับมาเจอกันแล้วนะตอนนี้ก็อ่า ประมาณบ่ายแล้วเอาจริงๆเลทไปเยอะเลย ไปเรากลับมาแล้วทุกคน ก็ ไปสร้างต่อ <laughs> เดี๋ยวกูเอาจริงๆอะ ตอนบ่ายอะคือเพื่อนผมมันเข้ามาแล้วแต่ว่าอันนี้คือเรายังไม่ได้ทำแบบเพื่อนเพื่อนอะ หมดแล้วทุกคน อ่าได้แค่นี้แล้วทุกคน อันนี้ถ้าจะหาเพื่อนก็ได้นะแต่ผมรู้สึกเหมือนนี้แหละแต่ผมไปตามเพื่อนมาแป๊บนึงก่อนรอแป๊บ ถามแบบนี้มันก็จะตอบแป๊บหนึ่ง <laughs> แบบ อ่าทุกคนผมไปเตรียมมาแล้วผม ได้เอาลัคกี้ทีมา ที เอ็น ที มาเปิดนะทุกคน นี่แหละตัวหลักในการหาเพชรแล้วก็จะเอามาเปิดเล่นกันเอามาหนึ่งชุดเดี๋ยวนะเออคือไฟแช็กโอ้รีบเลย <laughs> มาทุกคน ดูไซโล โอ้เยี่ยมเลยเปิดมาอันแรกโอ้ยชาวอืมโดนเลยวิสุกมังกรไป อะไรอื่นเดี๋ยวยิงช่วยนะ ไอ้นี่มันอยากเลงโอ้ยเวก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 แมวเวกอุ้ยเวก อุ้ย ทำไมมันอืดจังอะ อะไรไอเนี้ยใส่โอเสกเวกหาย อือ แย่แล้วทุกคน โอ้ย แย่ละน้ำน้ำช่วยหน่อย โอ้ยน้ำ ทีที่นี่ไม่ใช่ hardcore โอ้ยเสียหน้าฟิ ดีแล้วไม่มาเปิดใกล้ๆบ้านโอ้ถ้าเปิดตรงเมื่อกี้ตรงที่แยกโยนเมื่อกี้บ้านหายเลยทุกคน Colossal ที เอ็น ที นะเมื่อกี้ที่เราสุ่มได้ พวกหลุมกันนะเนี่ยไอ้หลุมใหญ่ๆเลยที่เราวิ่งไปเจอก่อนที่มันจะระเบิดอันนั้นก็ colossal เหมือนกันเราสุ่มได้ colossal ในที่เดียวใกล้กัน โอ๊ย ไปย้ำไหมได้ colossal อีกอันนี้ฮาบอกเลยมีตัวฮา ขอบคุณมาก อุ้ยแต่ได้ของฟรีมา วิว โอ้ย ดีแล้วที่บักขึ้นมาหรือเปล่า ให้มันจบลงแค่ตรงนี้ <laughs> พวก ที เอ็น ที ต่างๆนะซึ่ง ไม่ต้องการ ที เอ็น ที ในมอด กลางโลกไปก่อน อุ้ยเวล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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย กำลังก็การเวลพอดีเวลไม่หาย <laughs> เวลหายกับธนู อ่าอันนี้คือ จี เอ็น อัลต้า ที เอ็น ที นะเป็น เป็น ที เอ็น ที หลักในการค้าต่างๆอย่างเช่นอันนี้ก็ต้องใช้นะ ตัวนี้อธิบายได้ดีมาก ออกซิเจน <laughs> โอ้โห โอ้ดี ไปเปิด สักพักได้ลาวานี่นี่ฮะเปิดข้างๆมากๆเนี่ยเราก็ เฮ้ยเลเวลโอ้ย เลเวลโอ้มีเวลไปซ่อมธนูแล้วโอ้ย โอ้ย นี่ไงผลเพชรเนี่ยคือคนที่ผมบอก เนี่ยเพชรส่วนใหญ่มาจากพวกนี้แหละผลเพชร ได้รัวๆเลยโอ้ย ตอนนี้คือผม ไอเซิร์ฟหลักตอนนี้ยังมีเพชรเป็น หมวกหายไม่เป็นไรเรากิน ไม่เดี๋ยวนะมันไฟแบบที่ อาหารในมอนนี้มันมี โอ้ยเยอะแบบนี้ อาหาร เออจะบอกว่าเนี่ยมอดเนี้ยคือเวลาเรากินอ่ะมันจะมี bug มันจะเป็นเอฟเฟกต์แดงๆทุกคนที่ทุกคนอาจจะเห็นสังเกตอยู่นะมันจะเป็นแบบอาหารเราจะไม่มีวันลดทุกคนแล้วผมก็ลองเอ้ยอาหารมันลดได้เหรอ หลอดอาหารมันลดไปเมื่อกี้ผมก็เลยกินอาหารในมอดไปแล้วผมก็เออถึงมันจะหมดแล้วอะมันจะเอฟเฟกต์มันจะมีวันหมดแต่ว่ากินทีเดียวมันอิ่มเลยทุกคนไม่ว่าเราจะเหลือเท่าไหร่ก็ตาม mod นี้เป็น mod ที่ดีมากแถมยังมีหลายอย่างเลยอะไรแบบเนี้ยแล้วเมื่อกี้ผมจะถือ lucky block ใช่ปะแล้วผมไปถือกระทะเว้ยแล้วเวลากดคลิกขวาคือกระทามันจะชาร์จหรือไม่ชาร์จก็ได้ถ้ายิ่งชาร์จก็ยิ่งไกล แรงไหมอันนี้ไม่แน่ใจ แต่เมื่อกี้ผมคลิกขวาแล้วมันเด้งผม เออมันมันผมกด E เด้งเข้าหน้าเนี้ยมันก็เลยปล่อยคลิกขวาแล้วมันก็ระเบิดใส่ตัวเอง
ประมาณห้าล้านปี
อู้ลอย โอ้ยปลาแซลมอน
พูดไม่ได้แล้ว
ลอยโอ้โหยอืมลอยไปไกลๆเลยเนี่ยอุ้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 ย
โอเคหน้าจอมึงค้างอีกอยู่รู้เน็ต เน็ตกูบินหน้าจอ
ไม่
มึงค้าง
ทำไมมันแรงจังอะทุกคน
โอ้ยที่แล้วในบ้านเธอบ้านเป็นเพชรวะ
เออก็ก็ก็ไม่ไม่อันอันนี้เอออันอันเนี้ยก็ไอแม็กก็มันจำได้ว่าที่ไอแม็กมันเปลี่ยนเอข้อความที่มันบอกว่าอย่า
ทำไมห้อง
อย่าปล่อยกูไว้คนเดียวเดี๋ยวบ้านกลายเป็นเพชรแต่จำได้ กูก็เลยประชดแม่งเลยแต่กูรอกูเรียกไอแม็กแต่ไอแม็กบอกมันมันไปข้างนอก
โอ้ยเหี้ย ว้าย โอ้ อันนี้เนี่ย
ไม่ไม่แต่อันนี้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 เซิร์ฟลองอันนี้อันกูอันนี้กูก๊อปปี้ไว้กูกูไม่ทำในเซิร์ฟหลักหรอกไอ้เหี้ย
เหี้ย
อันอันอันนี้เซิร์ฟลองเซิร์ฟลอง เดี๋ยว
เอาที่อะไรอ่ะ น่าเกลียดอ่ะ มันไม่ได้เข้าไม่ใช่อะไรวะ ไม่ใช่อะไรนะเพราะมันไม่เข้ากับหลังคาเว้ยมันเลยดูน่าเกลียดมาก
อืม มันมันมันไม่เท่กูแต่แต่กูไอ้แม็กไม่เขียนอย่างนั้นกูกูทำแม่งเดี๋ยวรอไอ้แม็กมาอยู่แต่แม็กมันบอกไปข้างนอกน่าจะประมาณสองชั่วโมง โอ้ยของดีคุณภาพไหนว่า pickaxe เหล็ก pickaxe เหล็กอีก enchanted โอ้โห เอา fortune สองเอาแบบ unbreaking สาม infinity สาม
ตัวนั้นมันเทียบกับ pickaxe กูอีก
เวลไม่พอ
อ๋อโอเค
เดี๋ยวสามสามเจ็ดเวลกูเวลไม่พอเนี่ยนะ
กูตีให้กูตีให้กูมีหกสิบกูมีหกสิบ
อ่าใช้ใช้เท่าไรบอกกูด้วย
โอเคโอเค ไหนดูหน่อยสิ
อันธนูกูให้มึงไปแล้วตัวมึงเต็ม
เอ่อ ของ
ทิ้งเพชรเลย
ไม่พอ
เอาจริงดิ
เออไม่พอ
หกเจ็ดเวลอะนะเอาวันนี้เดี๋ยววันนี้ดิ
เดี๋ยวนะเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อยังไม่ได้เลย ไม่เปลี่ยนโอ้แค่เปลี่ยนชื่อก็สี่สิบ
โอ้ยโอเคสงสัยอินตอน
เข้าใจแล้ว
ตอนคือตอนแรกอะอินเอตีแบบอะไรซ่อมครั้งแรกอะมันประมาณสิบสิบนิดๆครั้งที่สองมันสามสิบกว่าครั้งนี้มันก็ควรจะหกสิบมันจะโดดไปไหนมา เอาดิ
เดี๋ยวมึงไม่ไม่ไม่เว้ยกูกูแค่จะเปลี่ยนชื่อมันอะแม่งหกสิบเอ้ย ประมาณสี่สิบเวลอะแค่เปลี่ยนชื่อนะ
โอ้โหโคตรเวอร์เลยธนูกูลาย
แค่เปลี่ยนแบบ เปลี่ยนชื่อนี่คือเท่าไหร่รู้ไหมคือเลขหนึ่งตัวเดียวอะ สี่สิบเวล
จะบ้าโอ้ย
ใจเย็นๆใจเย็นๆกูจะออกยังไงลืมเลยไปเอาคนมาวาง
แล้วมึงเดี๋ยวแล้วมึงกลับแล้วมึงกลับเข้ามาในนี้ได้ไงไอ้มาร์กระดูก
แล้วกูจะออกยังไง
อ่ะเอามาไปเอาหนึ่ง
โอเค แล้วมึงออกไง
แล้วกูออกไง
เอานั่นสิออกไงอะ ออกไปนึงไปนึงเดี๋ยวกูครับไปนั่นให้
ที่ตัด ไอ้ที่ตัดคนแก่ก็ไม่มี
เดี๋ยวกูโอ้ยไม่ต้องครับไม่ต้องไม่ต้องเอ่อที่ตัดผมแกหรอกเชื่อทิ้งไปเลยก็ได้นะ
ได้ละ ยี่ได้มาจากมัน ยี่ออกได้แล้ว
ใครจะมองเห็น
เฮีย คุณรับกูความสวยนี้ไม่ได้ช่วยกูด้วย
โอ้ยมันจะสวยเกินไปแล้ว
นี่เลยกูถ่าย
บ้านของกูจะเขียนว่าบ้านของการ์ตูน ไอ้ดะมึงมาอาจเหยียบปาล์มพวกกู ชั่วชั่วข้าวหมดคำแล้วนมมาจากไหนอ่ะ
อันนี้ด้วยเหยียบฟาร์มกู ที่มึงตั้งว่าอย่าปล่อยกูไว้คนเดียวเดี๋ยวบ้านกลายเป็นเพชรมึงจำได้ปะ
อือฮึ
อ่ะมึงลองจอยกู เฮ้ยเดี๋ยวกูปิดแชร์ก่อนไม่แอบส่องแชร์กู
ทำไมวะ
ไม่มีอะไรหรอกมันก็แค่บอกเฉยๆกูอยากระลึกความหลัง
เขามีเหี้ยอะไรเกิดขึ้น
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกเนาะเนาะไอ้ใส่ ไอ้เชี่ยโอ้ยเข้ามากูแหลกเลย ลืมลดเสียงไหมครับ
เออกูเพิ่งนึกได้อย่างหนึ่ง
ว่า
เอ่ออนิเมะแวนการ์ด อัปเดตล่าสุด อัปเดตใหม่ของอนิเมะแวนการ์ดคือชาโดแล้วอัปเดตหน้าของอนิเมะเรนเจอร์เอ็กคือชา
มาแล้ว
อะไรวะ
<laughs>
เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
เอาเสียงเบาๆวะ
ไอเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ย อะไรอ่ะอะไรอ่ะไม่ใช่แล้ว เอ้าแล้วแล้วแล้วเอ้าทำไมมันพังเนี่ยคีปเปอร์เหรอ
เออแม็ก
ไม่มีอะไรหรอก มันก็แค่เนี้ย
ไม่คาถา
<laughs>
เฮ้ยมึงมาดูเดินมาดูไอ้บ้านในเบสดิเอ้ยไม่ใช่มาดูบ้านกูดิ
อ่ะเอาไปเดี๋ยวมันเนี่ย
รู้สึกแบบนี้ อันนี้เลยวันไหนแล้ว
กูไม่เห็นมึงกินเลยยังจำจำหน้า
อะไรวะ
จำหน้ากูมันโคตรน่ากลัวเลยได้รักก็จำหน้ากูอยู่
อยากไปกินไข่เค็ม
กินตรงบ้านเลยเบสกินตรงกินตรงเอ้ยไม่กินตรงบ้านการ์ตูนเอาเลยเอาเลย แล้วแล้วแล้ว โอ้ยโอ้ยติดกูติดไฟงามนะ
เอ้ย
กูไม่ต่อต้านกูเข้าร่วมไอ้เหี้ย
ดูอะไรดิ
นอนหลับเลย
ดู
จะเล่นมาครับต่อหรือจะหนีไปเล่นโรบอก
ดูอะไรเดียว
ไม่ครับต่อก็ได้
เล่นโรบูตัว
จะรูปบุญหรือไม่ครับ
เล่นคุกกี้